เอาแล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาประกอบคอมที่แรงที่สุดในเกมเกมนี้นะครับผมดูซิว่าราคามันจะเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวขอดูสเปคก่อนเลยนะครับผมสเปคของ CPU นะฮะจะเป็น Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมส่วนการ์ดจอเนี่ยตอนนี้มันยังเป็น สองศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับผมแต่ผมไปดูในคลังมาแล้วอ่าสามศูนย์เก้าศูนย์ มันมาแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะใช้เป็น Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ กับการ์ดจอ เอ็ม เอส ไอ สามศูนย์เก้าศูนย์ Gaming X Trio นะครับผมและเคสที่เราจะใส่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ก็เห็นว่ามันใหญ่ดีนะครับผมก็เลยหยิบมาเป็นทดลองโอเค มาเริ่มประกอบกันเลยขั้นแรกนะครับผมแกะกระจกไอ้ด้านข้างนี้ออกให้หมดนะครับผม มันถึงจะประกอบง่ายนะฮะต่อไปนะฮะ Ryzen เก้า เดี๋ยวนะ สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ มันใช้เป็นซ็อกเก็ตของ เอ เอ็ม โฟร์ นะครับผมมาที่เมนบอร์ดกัน แล้วก็พิมพ์ไปว่า เอ เอ็ม โฟร์ เดี๋ยวผมขอดูสเปคแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมตัดสินใจได้แล้วเอาตัวล่างนี่แหละ ใส่ไปเลย คันน็อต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  แล้วผมก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปคือ CPU นะครับผม สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไป เดี๋ยวผมขอใส่ซิลิโคนก่อนนะกันลืมนะครับผมต่อไปเป็นแรมนะครับผมขอเป็นตัว สิบหก กิก ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน G-Skill ครับผมสิบหก กิกบัส สี่พัน นะครับผมน่าจะสูงสุดเท่าที่ผมหาได้แล้วนะก็ใส่ไปเลย โอเคใส่แรมเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับผม ก็ เอ็ม ดอท ทู มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับผมขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะแรงที่สุดแล้วนะหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึง โอเคไม่ใช่นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมบัตอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เมกเลยนะครับผมก็ถือว่าแรงที่สุดแล้วนะจับตัวนี้ไปเลย ต่อไป เอ็ม ดอท ทู ตัวที่สองนะครับผมให้เราเอียงมานิดนึง นิดนึงนิดนึงนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้ ก็ใส่เข้าไปเลย โอเคส่วนต่อไปก็คือ power supply นะผม power supply เนี่ยผมขอใช้เป็นตัว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับผมเพราะว่าการ์ดจอของเราเป็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับผมก็เลยเอาให้มันแบบเยอะๆไว้ก่อนนะฮะโอเคใส่ตรงนี้นะครับผมสำหรับเคสนี้นะ โอเคต่อไปโอ้ยเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะลืมถอด โอ้เคสนี้ถอดได้เยอะไง โอเคต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนของ SSD นะผม SSD เนี่ยเอาไว้เก็บข้อมูลแทนฮาร์ดดิสก์นะผมจะได้ไวๆนะครับผมตัวนี้แล้วกันหนึ่งเท แล้วก็เคสนี้มันใส่ตรงไหนวะ เฮ้ยจริงเหรอใส่ด้านล่างเนี่ยนะ โอเคครับผมด้านล่างก็ด้านล่างครับผม ส่วนต่อมาเป็นการ์ดจอพระเอกของงานนะครับผม ก็พิมพ์ไปเลย สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม จะมีสองตัวนะฮะ ใช้ตัวไหนก็ได้แต่ส่วนตัวของผมใช้ตัวที่แรงที่สุดแล้วกันนะครับผม ก็ใส่ไปเลย ผมจะใช้สองตัวเลยนะครับผม เป็นดูโออย่างนี้ โอ้ สวยอยู่นะ โอเค ส่วนต่อไป ประกอบคอมระดับนี้นะครับผม จะใช้ซิงค์พัดลมก็ดูยังไงยังไงอยู่นะครับผม ก็เลยจัดไปเลย ชุดน้ำเปิดไปเลยนะครับผม จังหวะนี้นะ เฮ้ย อันนี้สี่ตอน โอ้ โอเคครับผม ใส่สี่ตอนไปเลย เคสนี้มันใส่สี่ตอนได้นะครับผม ใส่ตรงไหนได้อีก จะได้เย็นๆ มีไหม อู้ ใส่ ใส่ด้านหลังเว้ย อู้ ว้าว อุ้ย ด้านล่างก็ได้ เฮ้ย เคสนี้ได้ ได้หลายแบบเว้ย โอ้โห ใครชอบประกอบชุดน้ำก็บอกเลยครับผม เคสนี้มันแน่นอน โอ้โห คือใส่สี่ตอนได้สบายๆเลยครับผม แต่ของเรามีแค่ ซี พี ยู อย่างเดียว เราเอาแค่สี่ตอนแค่อันเดียวก็พอแล้วครับผม ต่อมาครับผมเป็นบล็อก ซี พี ยู นะครับผม บล็อก ซี พี ยู เนี่ยผมขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม ความ ความชอบส่วนตัวนะ ก่อนที่จะใส่บล็อกนะครับผม อย่าลืมใส่ซิลิโคนก่อนนะ ไอจุดขาวๆเนี่ย ตอนที่ผมใส่ไปตอนแรกอะ อย่าลืมนะครับผม เดี๋ยวร้อน ต่อมาก็คือถังพักน้ำนะผม ถังพักน้ำเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัว เป็นตัวนี้แล้วกัน เอ้ย ไม่ ไม่ดีกว่า เอาขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ย โอ้โห หม้อน้ำ แป๊บนึงนะ โอ้โห หม้อน้ำติดได้เยอะจังวะ โอเค ติดด้านขวาแล้วกันนะ ต่อไป โอเค ต่อไปมาเลือกตัวไอ้นี่นะครับผม ตัวท่อนะครับผม ไอ้ด้านบนเนี่ยครับ จะเป็นท่อที่แบบท่อยางธรรมดานะครับผม แต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นท่อแข็งสามารถดัดได้นะครับผม ก็ผมขอเอาท่อใส่แล้วกันนะ แล้วก็ส่วน fitting ครับผม fitting เนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมขอสีขาวไปเลย ก็เริ่มจากน้ำออกนะครับผม น้ำออกตรงนี้ ส่วนถังพักน้ำนะครับผม แล้วแต่รุ่นนะครับว่ามันจะออกเข้าตรงไหนก็ดูด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะต่อได้นะครับผม โอเค ส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมขอดัดนิดนึง โอเค แค่นี้ก็ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับผม ดัดไม่ต้องเยอะมาก ก็กดสบายแอปพลายไป ก็ส่วนของตรงนี้ใครอยากดีไซน์เป็นแบบไหนก็ดีไซน์เลยนะครับผม ส่วนของผมก็จะให้มันแค่นี้พอนะครับผม ไม่ต้องอะไรมาก ต่อไปก็คือหม้อน้ำไปหา ซี พี ยู เอาโค้งมาทางนี้แล้วกันนะ ได้ไหม ติดแรมเหรอ โอเคได้อยู่ ปึ๊บ โอเค สวยงามนะครับผม คือผมไม่ค่อยอยากให้มันเห็นท่อสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เลย เอาไว้ด้านบนซะเลย ต่อมาคือ ซี พี ยู ไปหาแทงน้ำนะครับผม อันนี้ผมน่าจะดีไซน์ให้มันมา นะฮะ ก็แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ต่อมาสายไฟนะครับผม สายไฟเนี่ยจะสามารถเลือกสีได้นะครับผม คลิปนี้ผมขอเอาเป็น โอเค เจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอใช้เป็นขาวปนส้มนะครับผม อันดับแรกนะฮะ ใส่ ตัวไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับผม ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ แล้วก็การ์ดจอ ที่ผมให้เลือก power supply เป็น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เนี่ย มันจะได้มีที่ต่อเยอะๆนะครับผม การ์ดจอเนี่ยมันกินไปตั้ง สาม พอร์ตเลยนะครับผม ก็ถือว่าเยอะกว่ารุ่นอื่น รุ่นอื่นแค่ สอง พอร์ตเองนะครับผม ไปแท้งน้ำแล้วก็ให้หม้อน้ำ อ่ะไม่ใช่ อาร์ จี บี ด้วยนี่หว่า โอเค แท้งน้ำแล้วก็หม้อน้ำ ต่อมาเป็น SSD นะครับผม ต่อไปเลย ต่อไปเป็นการใส่น้ำครับผม มาตรงนี้ ส่วนน้ำเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม วันนี้ผมจะเอาธีม สีส้มแล้วกัน ไม่เชิงส้มดิ ก็สายมันเป็นขาวส้มมาแล้ว ก็เอาส้มไปแล้วกันนะ ไปเลย ดูฮะ น้ำมันไหลละ นี่ ไหลมาละ รอให้มันเต็มครับผม โอเค น้ำเต็มเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไป ต่อไปเนี่ยไม่ค่อยสำคัญนะครับ แต่ ถ้าอยากแต่งคอมจริงๆต้องมีครับผม ก็คือพัดลม อาร์ จี บี ครับ ส่วนพัดลม อาร์ จี บี เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม มีมากซะเหลือเกิน เดี๋ยวผมขอหาตัวที่สวยๆก่อนแป๊บหนึ่ง ผมขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม Thermaltake นะครับผม สิบสี่ แอล อี ดี อาร์ จี บี ครับผม ส่วนพัดลมของเคสตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันใส่ได้เยอะมาก ตรงเนี้ยใส่ได้ ถ้าเป็น สิบสี่ นิ้วก็ใส่ได้ สาม ตัวนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่ได้ สาม ตัว ข้างบนนี้อีก สาม ตัว ยังไม่หมดนะครับผม ด้านหลังมีอีกฮะ ใช่ปะวะ ใช่ ด้านหลังสามารถใส่ได้อีกครับผม แล้วก็ตรงนี้ใส่ได้อีก เคสตัวนี้สามารถใส่ได้เยอะมากครับผม แต่สำหรับผม ผมขอเป็นตัวนี้ดีกว่า มันสวยนะฮะ ก็ใส่ไปเลย เป็นไงครับผม ข้างบนเต็มละ เดี๋ยวผมจะใส่ตรงไหนอีกดี เฮ้ย ตรงนี้ใส่ได้ด้วยเว้ย โอเค ตรงนี้ใส่ได้ เราก็ เราก็ต้องใส่ครับผม มันใส่ได้ มัน มันใส่ได้ เราก็ต้องใส่ครับผม โอเค ข้างหลัง ข้างหลังอีกสี่ตัวเสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้อีกสามตัวไปเลย เราจัดเต็มอยู่แล้ว เพราะว่าเคสนี้ มันเป็นเคสที่ใส่พัดลมได้เยอะมาก แล้วก็ยังไม่หมดนะครับผม ใส่ตรงนี้ได้อีก โอ้โห จะเยอะไปไหนวะ โอเค ใส่ข้างล่างกี่ตัววะนี่ แปดตัวนะฮะ ข้างบนอีกสี่ หลังอีกสี่ ตรงนี้อีกสาม ก็จะเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวครับผม พัดลมเยอะมาก โอเค เราติดตั้งพัดลมเสร็จเรียบร้อยนะผม ก็ทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว เยอะ เยอะมาก โอเค เดี๋ยวต่อสาย power ทิ้งไว้ก่อน ไหนลองเปิดคอมดูดิ สวยไหม ไม่สวยครับผม เพราะว่า เรา ลืมต่อสายพัดลมครับ เวรและสายพัดลมยังไม่ได้ต่อ ขอเวลาต่อสักครู่ เอาละครับผม เราเกิดปัญหาครับ เอ่อ พัดลม ต่อไม่ได้ครับผม ที่หมด โอ้โห แล้วคือ แรมเป็น G-Skill สิบหก กิกบัต สี่พันสี่ ตัวนะครับผม M.two เป็น วี พี สี่พันหนึ่ง นะครับผม สอง เท สอง ตัวนะฮะ ส่วน SSD เป็นของ Teen Group นะครับผม เป็นตัวละ หนึ่ง เท สี่ ตัวนะฮะ ก็ถือว่าสเปคนี้โหดจัดๆนะครับผม Power Supply ที่ใช้ก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับผม ถามว่าพอไหม พอมากๆ ส่วนบัสของแรมมันวิ่งอยู่ที่ สามพันสองร้อย อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนให้มันวิ่งเต็มนะก็คือ สี่พัน ครับผม โอเคนะผม ผม test สองนาทีนะครับผม ก็ CPU นะครับผม ห้าสิบสาม องศานะครับ การ์ดจอเท่าเดิม ส่วน power โหลดหนักสุด แปดร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ แสดงว่า power supply พัน วัตต์ เหลือเฟือนะผม แต่ผมไม่รู้ว่าพอร์ตด้านหลังมันจะพอหรือเปล่านะ สำหรับ สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ต่อไปผมขอลองเป็น ทรี ดี Mark แล้วกัน ดูซิว่ามันจะรันได้เท่าไหร่นะผม ก็กดรันกันเลย โอเค คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบหก คะแนนนะครับผม เอ่อ ซี พี ยู Test เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด เฟรมนะครับผม ก็ต่อไปเดี๋ยวผมขอไปเปิด อ่า เอ็ก เอ็ม พี ก่อนนะผม โอเค มาที่ RAM โอ ซี นะผม ก็เปิด เอ็ก เอ็ม พี ตรงนี้นะครับผม ก็เป็นบัส สี่พัน นะผม แล้วก็มากด Apply Change and Restart นะครับผม โอเค พอเราเปิด เอ็ก เอ็ม พี แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมา test ทรี ดี Mark อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ดูว่ามันจะได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะผม ตอนแรกอยู่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบหก นะครับผม ตอนนี้เปิด เอ็ก เอ็ม พี แล้วจะเป็นเท่าไหร่ไปดูกัน โอเคนะผม ก็คะแนนก็ตามนี้เลยนะผม ก็คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับผม ก็เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่านิดนึงนะครับผม ส่วน ซี พี ยู Test อยู่ที่ สี่สิบห้า เฟรมนะ ตอนก่อนหน้านี้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เฟรมนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม ส่วนราคาทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นดอลหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวผมก็จะแปลเป็นสกุลไทยให้นะครับผม ก็ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแบบนี้มาให้ดูกันอีกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม